อ่ะ ข้อสิบสี่นะครับ วัตถุหนึ่งมีมวล ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม แขวนด้วยเชือกยาว หนึ่ง เมตรนะครับ ตัวเชือกเนี่ยยาว หนึ่ง เมตร แต่มันกลับหมุนในแนวระดับแปลว่า หนึ่ง เมตรไม่ใช่รัศมีนะครับ รัศมีต้องอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะ จนมีอัตราเร็วคงตัวนะครับ V คงตัว ขณะนั้นวัดมุมเอียงของเส้นเชือกเนี่ยทำมุม สามสิบ องศากับแนวดิ่งนะครับ จงหาแรงตึงเชือก T ตรงนี้นะครับ T อยู่เอียงๆแบบนี้ครับ เราสามารถแยกองค์ประกอบของ T ตัวนี้นะครับ ให้อยู่ในแนวเข้าสู่ศูนย์กลางครับ เป็น T อะไรครับ มุม สามสิบ เป็นมุมแย้งนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น T sin สามสิบ ครับ ที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วอย่างที่ครูแจ้งว่าให้เธอตั้ง ซิกมา เอฟ ซี เท่ากับ เอ็ม วี square ส่วน R ครับ เอฟ ซี ตอนนี้คือ T sin สามสิบ ครับ คือแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง คูณมวล คูณความเร็ว แล้วก็ R รัศมีนะครับ คราวนี้เราต้องใช้การแตกด้านแล้วล่ะ รัศมีจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอาสามเหลี่ยมตรงนี้มานะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากสีเหลืองเนี่ยนะครับ เธอรู้ว่าตรงนี้หนึ่งเมตร ตรงนี้มุมสามสิบ เพราะฉะนั้นรัศมีก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งคอสหรือหนึ่งไซน์สามสิบครับ หนึ่งไซน์สามสิบครับ ใครงงบ้าง หรือรัศมีเท่ากับหนึ่งส่วนสองครับ เพราะฉะนั้นได้รัศมี อยาก อยากรู้อะไรครับ อยากรู้ T ใช่ไหมครับ ลองเช็คซิ รู้ครบหรือยัง อยากรู้ T รู้รัศมี รู้มวล ขาดความเร็วครับ ความเร็วจะหาได้จากอะไร ความเร็ว ตอนนี้ความถี่ก็ไม่ทราบใช่ไหม V สูตรนี้นะครับ สอง พาย R ส่วนคาบ คาบก็ไม่ทราบ คาบมันจะซ้ำกับแรงตึงเชือกนิดนึงนะครับ ความถี่ก็ไม่ทราบ นั้นหาความเร็วจากสูตรนี้ยังไม่ได้นะครับ นั้นเราอาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งครับ ใช้หลักสมดุลช่วยครับ ในการหาความเร็วครับ หาความเร็วจาก เอ่อ แรงขึ้นเท่ากับแรงลงครับ เอ้ย หา หา T จากแรงขึ้นเท่ากับแรงลงครับ ยังใช้สูตรนี้ไม่ได้นะครับ T ขึ้นแรงตึงเชือก T cos สามสิบ เท่ากับ เอ็ม จี ครับ ทำไมใช้เรื่องนี้ได้ล่ะครับครู อันเนื่องมาจาก ทรง เอ่อ วงกลม วัตถุกลมเนี่ยนะครับ กำลังเคลื่อนที่แบบวงกลม อยู่ในแนวระดับแปลว่าไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นหรือมุดลง แสดงว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลงนะครับ T cos สามสิบ เท่ากับ เอ็ม จี ครับ สงสัยต้องใช้ T จากหาแรงตึงเชือกจากสูตรนี้แล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยังอยู่ข้อกอไก่อยู่นะ แรงตึงเชือกคูณรูทสามส่วนสองนะครับ เท่ากับน้ำหนักก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณ G ครับ M ศูนย์จุดสอง คูณ G ครับ ได้เท่ากับ สอง คูณ สอง ส่วนรูทสามครับ ก็จะได้เท่ากับ สี่หาร หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ก็ประมาณ สอง กว่าๆนะครับ สองจุดสองหก ตามเฉลยนะครับ ได้ T แล้ว ถ้าได้ T แล้วก็หา V ได้เลยเนาะนะครับ จากสูตรสีเขียวนะครับ เอฟ ซี เท่ากับ เอ็ม วี square ส่วน R T sin สามสิบ จึงเท่ากับ เอ็ม วี square ส่วน R ครับ รู้ T เท่ากับ สองจุดสองหก sin สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง ครับ มวลคือ ศูนย์จุดสอง V square ส่วน หนึ่งส่วนสอง ครับ นะครับ ย้าย หนึ่งส่วนสอง ขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะได้ สองจุดสองหก คูณด้วย หนึ่งส่วนสอง คูณ หนึ่งส่วนสอง แล้วหารด้วย ศูนย์จุดสอง ครับ อุ๊ย ตัวเลขไม่สวยเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะได้เท่ากับ v square เอ่อ ศูนย์จุดสอง นะครับ คูณ สิบ ทั้งบนและล่างแล้วกันนะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสองจุดหก หาร แปด นั่นเองครับ v กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบสองจุดหก หาร แปด สองจุดแปด แล้วถอดรูทเลยนะครับ ได้ หนึ่งจุดหกแปด ครับ สองจุดแปด นะ นะครับ ตัวเลขไม่สวยนะครับ สามารถใช้เครื่องคิดเลขช่วยได้ สุดท้ายความถี่นะครับ ความถี่จะหาได้จากอะไร รู้ v แล้วไง คอควายนะครับ v เท่ากับ สอง พาย f r f ใช่ไหม ความถี่ก็จะเท่ากับ v ส่วน สอง พาย r ครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดหกแปด หารด้วย สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ รัศมีคือ ศูนย์จุดสอง ครับ ขอคูณเลยแล้วกันนะครับ ตัวส่วนนะ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ จุดสอง ครับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ หนึ่งจุดสองห้าหก หนึ่งจุดหกแปด หาร หนึ่งจุดสองห้าหก หนึ่งจุดสามสาม นะครับ ความถี่เลยตอบ หนึ่งจุดสามสาม ครับ อยู่ในคลิปนะ